สูงกว่านี้สิ บินไม่เป็นเหรอ
กลัวลมไง เฮ้ยลมลมลม
มันมีกล้องไหมเหรอ
มีแต่ไม่ได้ใส่ไง พ่อลองบินเฉยๆ เออไปตกติดปลายไม้เด้ เอากลับคืน เอากลับคืนไม่ได้เด้ อยู่ไหนอะ
อยู่นู่นตั้งไกล
มองไม่เห็นอะ
มันมีไฟอยู่นี่ติดต้นไม้
เฮ้ยไปไหนล่ะ